สวยแล้ว โอ้ยนี่ครับไม่ต้องซูม เอ้ยนี่แหละจังหวะอย่างนี้นี่ครับ no scope no scope นี่เอามาทุกคน เฮ้ยทุกคนจากคลิปสไนนกคลิปที่แล้วนะครับผมรู้แล้วว่าผมลืมอะไรครับคือผมลืมใส่หัวกระสุนนะครับผม แต่ด้วยความตรงของปืนนี้แล้วเนี่ย ผมว่าผมจะลองใส่หัวกระสุนแม่นยำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ มาดูกันว่าจะยิงตรงขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนนะครับผม จะตรงหรือเปล่าแต่จริงมันก็แม่นอยู่แล้วโอ้โห ผมว่ามันก็แม่นอยู่แล้วนะ ใส่หัวกระสุนเข้าไปลดความแรงลง ห้าเอ้ย ลดความแรงลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มความแม่นยำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมคิดว่าปืนเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องซูมก็มีโอกาสโดนนะครับ พอใส่หัวกระสุนเพิ่มเข้ามาด้วยอะ จากที่แม่นยำอยู่แล้ว เฮ้ยเพื่อนเข้าไปบนไปแล้วเหรอ เอ้ยมันก็อยู่บนบน สวย เอาว่าเอาว่าเอ้ยโอ้โห บาเลตเก็บหมดเหมือนเดิมนะครับผม ก็จริงๆยังไงเขาก็ครองที่หนึ่งนะครับปืนนี้ เดี๋ยวต้องหาจังหวะลองยิงนะครับแบบไม่ซูมนะครับผม ตัวนี้ซับสโคปเอ้ย เออโอ้โห เล็งเป็นโดนนะครับผม เฮ้ยยาวไม่มี โอ้โหนี่ฮะควิกโคไปเลย โอ้โห เฮ้ย ตรงเกิน เพราะไอ้ช็อตอย่างเงี้ยคือถ้าเป็น L ธรรมดาผมมองว่า นอกจากจะยิงนัดเดียวไม่ตายแล้วเนี่ยอาจจะไม่โดนนะครับอุ๊ย เอาว่าเอาว่า เพิ่มความแม่นยำเพิ่มเข้าไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อ่าคลิปที่แล้วผมเคยบอกว่าปืนนี้มันไม่เหมาะกับการ quick scope ใช่ไหมครับอ่าก็ ผมขอพูดใหม่แล้วกันนะ ก็ได้ก็ได้อยู่นะ <laughs> อุ้ยโอ้โห อันนี้เล็งพลาดเองนะครับ เฉียดฉิวเฉียดฉิว ผมว่าต้องลองเอาปืนนี้ไปเล่นแบบ แบบว่าวอลแคนตึงๆแล้วอะ โอ้ มันดันมาแล้วเพื่อน มาแล้วมาแล้วถอยก่อน โอ้ โอ้โหอื้อหือ นะครับผมด้วยความที่นี่ มันก็ยัง ติดปัญหาเรื่องการซูมนะครับผมมันก็ซูมช้ามากเลยนะต่อไปนะครับ ดีเลย์เยอะเกิน <laughs> โอ้โห สวยแล้ว โอ้ยนี่ครับไม่ต้องซูม เหลือผมคนเดียวนะครับ ทำง่ายดีนะ เอาหาย รู้แล้วว่านายโดนลงไปข้างล่างอะ โอ้โหเอ้ยทำไมไม่โดนวะ เฮ้ยมันก็เดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่ผมยิงนัดเดียวตายทุกคนเหมือนเดิมนะถึงจะลดความแรงลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะเถอะนะครับ มันก็ยังแรงอยู่ดีนะ <laughs> ปืนนี้แรงเก้าสิบแปดเลยนะครับผม เอาตรงนี้คลิปที่แล้วนี่โอ้โหมันเป็นการที่ผมรีวิวปืนแบบโดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับปืนสักอย่างเลยนะครับ รอบนี้ไปศึกษาหาข้อมูลมาบ้างแล้ว
Bomb has been planted.
ดูดีแบบบางทีแบบผมตั้งใจจะซูมนะเว้ยแต่ว่าผมกดซูมไม่ติดนะครับมันเลยดูเหมือนผมยิงแบบไม่ใช้ scope นะ <laughs> จริงก็ตั้ง อุ้ยอุ้ย Barrett Barrett วุบ อุ้ยติดโอ้โห
Bomb defused.
ใครเขาวางแผ่นไม้ไว้ตรงนั้น เฮ้ยโดนอะไรไม่เท่าโดนติดนะครับ ยังหาจังหวะแบบว่า เล่น no scope ไม่ได้เลยนะครับ ต้องเป็นจังหวะแบบไกลๆอ่ะทุกคนเหมือนที่เขาดันไวบนมาเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ no scope นะ ผมคิดว่าปืนนี้ทำได้นะครับเอ้ยเอ้ย เออเอาละ Barrett กลางตายแล้ว ไหลครับไหล โอ้โห no scope เป็นหนึ่งนัดไม่โดนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เสียจังหวะ timing ไปแล้วครับ เฮ้ยผมรู้สึกว่าเสียงผมแหบๆว่ะ เหมือนแน่นอ้อออะ อื้อหือ ยิงไวไปป่ะเพื่อน เฮ้ยแน่นจมูก เหมือนจะเป็นไข้ ไข้ที่ชนคนที่ ใช่ใช่ใช่ มาดิ ไม่มีครับยาอุ๊ย เฮ้ย โอ้โห เรายิงตั้งสามนัดเพื่อนเดินไปโบ๊ะหัวเลยนะครับ เฮ้ยเป็นฝั่งรับเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาจังหวะ no scope นะครับผมคิดว่าน่าจะมีจังหวะมากกว่าฝั่งบุกนะ เพราะว่าเราจะได้เปรียบในการตั้งรับนะครับดูฮะตั้งรับบุกมาเกิดแดงแล้วอะตั้งรับยังไงวะเนี่ย ไหนวะ เฮ้ยนี่แหละจังหวะนี้นี่ครับโอ้โห no scope เป็นนัดหนึ่งเฮ้ย โอ้โหได้นะครับ คือเหมือนแบบจังหวะที่เราคิดว่าเราจะซูมเนี่ยเราก็ไม่ต้องซูมครับมันก็โดนนะ <laughs> เฮ้ยมันมันจริงมันจริงครับ อันนี้ไม่ผมคิดว่า หัวกระสุนก็ช่วยระดับหนึ่งนะโอ้โห ว้าว โคตรแม่น เหมือนชมตัวเองนะจริงไม่เกี่ยวครับมันเป็นเพราะหัวกระสุนนะครับผม เอาเรื่องว่ะทุกคน เฮ้ยผมผมอ่านเมนมามีคนบอกว่าผมรู้สึกเหมือนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมเออผมพูดติดๆขัดๆนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ มาแบบ อัดคลิปแบบนั่งพูดแบบท่านผู้ชมแบบนี้นะทำบ่อยๆเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้แทบจะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้อัดคลิปด้วยซ้ำนะครับผม ติดภารกิจนะครับ เข้าไร่เข้านาโอ้โหมัวแต่พร่ำ มัวแต่พูด <laughs> เอา โหคนนี้ตาดีมากเลย เออเขาไปยืนตรงนั้นเลยละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้ห้องนี้เล่นเจ็ดวินนี่ว่าเดี๋ยวยาวครับ เดี๋ยวว่าจะจบแล้วนะครับยังไม่จบนะฮะ เอ้ยนี่ครับนิดเดียวพอมุมนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเล่นข้างบนดีกว่าทุกคน เฮ้ยเพื่อนอยู่ไว้ล่างโอเคบนน่าจะเคลียร์นะครับ เฮ้ย โอ้โหด้วยความที่บาเลตห้องเนี้ยเยอะมากนะครับคือผม ไม่ทำอะไรเลย โอ้โหให้บาร์เขายิงกันนะครับผมเออ โหบาเลตกี่คนครับเนี่ยทั้งห้องเลยวะนี่ เอ้ยไม่ได้ไปทั้งห้องไม่ทั้งห้อง แต่บาร์เยอะมากครับห้องนี้ โหเหมือนเราโดน drop ลงเลย จน nerf รอบนี้ลดเสียงเกมเบาลงมาเยอะเลยนะครับทำให้เสียงปืนน่าจะเบาลงขึ้นนะ เพราะถ้าในห้องมีประเด็นเยอะๆผมจะลดเสียงเกมค่อนข้างเยอะนะ ไม่งั้นหูพังครับ no scope no scope นี่เอามาทุกคน เฮ้ย ได้ว่ะได้ว่ะ สุดท้ายอยู่ไหน ขอเถอะปิดเกม Immortal เฮ้ย เอาเรื่องมาทุกคนคือนะครับลองดูนะปืนนี้ไม่ต้องซูมก็ได้นะครับ <laughs> สุดว่ะ